ใครนี่โบเรา ค่ำคืนนี้ต้องระวัง แม่ เงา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  ไอ้ก็เออมึงมาทางนั้นตะวันโปรเปลตั้งพูดมรณะและพูดที่ว่ามีกำลังรวมกันเพราะยังไม่มืดแต่ไม่สว่างจัดการนักคอไอ้ต้องตัวนี้แม่เออ น้องเปียก เปียกเออฮะไปนอนบ้านไปล่วงว่าไป ฮะอ๋อ ไปนอนบ้านไปล่วงว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวไปล่วงเหล่าน้องเปียกไม่ได้ กี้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 กลางเดินกูไอ้จ้า แม่ เตรียมตัวปูดมรณะ ไป ไปนะมึงกูกี้กลางไปขัดแล้วไปกันนั้นมันไม่เชื่อเราเนี่ยเขาบอกไอ้มาเฮ้กูบอกเพื่ออะไรอยู่ข้างล่าง ปุ่นปุ่นแก้ว ตาตาตาว่ามึงจะตกใจได้คอย คอยวิทยุเรียกกูนะ ปุ่นเนอะแก มึงออกดีๆแจกแล้วตึงเราอีแล้วกล่าวกันนะกูไปนอนมันรู้กัน ไปนั่นแล้วพูดมรณะเออเตรียมตัวรักกับแม่เอ้ย จัดมันไม่กวัง ไอ้เราพูดเปลือพี่อยู่กลางลัง พูดแก้วยิงมาตา อืมไปนอนบ้านเราเราไม่รู้ว่า จัดกล่าวกันนะว่ายิงมาไปล่วงขึ้นไปกล่าวอยู่บน ไปนอนบ้านรู้ว่าเปียกเออ ไปแล้วแม่เอ้ยก็เออให้มันรวมเข้าตีเดียวกันแล้วจัดการได้ตั้งคู่ ไปไปนอนบ้านรู้นะ ไปนอนบ้านของเปียกว่า นะไปล่วงนึกขึ้นได้แล้วไปนอนบ้านของเปียกว่านะ ก็ถ้าปนั้นก็ได้ ไปนอนบ้านเราแล้วแน่ดีแล้วเออ เปลือกไอ้ปลานุ่มไม่ไกลดาวเลย อ๋อ ไปนอนบ้านไปล่วงว่าเปียกเออ นะไปนอนบ้านเราตา เชื่อปีล่วงตาเชื่อเราตา ถ้าไปแต่มึงกุลบาล ก็ได้ต่างคนต่างแยกกันนี้เออ นอนนี้ว่ากูนะ นอนตรงนี้ว่าลุยอะ แม่เอ้ยไอ้ก็เออนี่แหละต้องคนนี้แหละ อืมดีไม่ให้องค์ยิ่งไปมอบตัวให้กับเจ้านายของเราคือปอหมด วันนี้พวกมึงจะต้องหมดชีวิต กูจะก้าวจิ้งจู้ในร่างกายขับหลายจะจะพูดวิญญาณของมึงออกเสีย แล้วกูจะพามึงไปโดดเล่แม่เอ้ย เตรียมตัวก็ตายก็เออมึงจิ้งจู้ตัวนั้นกูจิ้งจู้ตัวนี้ เฮ้ยยะ ทำเพื่อแบบนี้ เฮ้ยพี่มันนี่ก้าวไปจิ้งจู้ในร่างกายเรา ข้าเราก็ปากไอ้แกล้งนะ มันที่ก้าวทางน้อยอ๋อ วิญญาณมันจะมันเป็นสิ่งปันนั้นน้องเปียกเออธรรมะตะวันแหละน้องเปียกภาวนาธรรมะไปทางมึงอย่าเข้ามาแขกูนะ กูมีธรรมะกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูกลัวธรรมะแต่เขาโดจริงมึงรู้แต่ปากแม่เออข้าวไปตาแม่เอ้ยไอ้ยาเออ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 อิติปิโตร ไอ้ยะนึกออกขึ้นแล้ว ไอ้ย่าแม่เอ้ยมันภาวนาธรรมาว่าอิติปิโสร้อนโยไม่ติด แต่มึงภาวนา หน้าธรรมาได้ครั้งเดียวอิติปิโสกูไม่กลัวแล้วกูโดแล้วถ้าคืนนี้มึงรู้ธรรมาภาวนาได้ทั้งคืนเอาตา กูก็ทำได้ไม่ได้แต่มึงมดธรรมาเบอร์ได้ตายเบอร์นั้นอิติปิโสกูโดแล้วก้าวเอิญแม่ จะมาร้างอ้า โอ้ยเฮ้ยไอ้แม่อย่าจัดจำกันเลย เออแบบ กูพ่อลำจัดจำไม่เปลี่ยนนั่น เออ ไอ้ก็มึงเอาไปร้านมั่งดิ กูปลอมมันแล้ว ช่วยนึกแต่เปียกกูก็มันใหญ่รู้ได้กี่ตัวนี่ ไข่แม็ดลูกนู่แล้วได้เราได้ กูติ้งตู้ไอ้ตัวนี้ตายกูแม่เอ้ย แม่เอ้ยปลดหน้ากากก้อนนะอ้า ข้าวในกูตัวเดียวหน้ากากไอ้ติดในพุงนั่น มึงอย่าจวนแรงกูแม่เอ้ย อิติปิโต จะมารังว่าเขาตี เปียก น้องเปียก ได้แล้วไอ้ก็เออตายแล้วมันไม่โดนได้จัดการฝ่ายโดดเลยเปียก ไอ้ยา เพื่อว่าไม่จำภาวนาไรตีมินโยไม่ติดเลยในพวกมัน ไอ้ยา ไอ้ไรมินนี่นี่ ยังเป้ดกไก่ยังดกยุ่มดองยัง นุ่มกวนยัง ไอ้แม่เอ้ยแม่กูตาแม่ไรปึ๊ด ผักปรำตัวกู มันก็อยู่ในพุงกูได้ก็บุญแล้วแหละ ขนาดประหยัดยังคาดร่องทอนอยู่ เพื่อลงในทอนนี้พอเลย เออข้าวเลยด่ะ อืม อืม ไอ้เปรตนี่ตาตายดิต่อเดียวดึกดึกกูข้าวแล้วต่อเดียว มันที่ข้าวกูดึกดึกแล้วปันนี้ว่าเพียง เราต้องแวกวงล้อมปีนี้ไปไปถึงบ้านเรามีปลาตรงองกระเจ้าเรามีล่วงพอ มันก็ข้าวไม่ได้ไอ้พวกนี้มันกลัวพระ หลีกทางกูไม่หลีก หลีกทาง นะโมตัสสะ หลีกทางนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ย อ้าว ปอนไม่ได้ตวงแล้วไอ้ก็ ไอ้แม่เอ้ยแม่มันมีตำมาเปิดตางไอ้ตัวนี้เอาไอ้ตาย มึงก้าวตั้งตีแล้วนะ ไอ้มิ่นกูอย่างเกลือนน้องกูเลย อย่าลมมิติ ลอกคนนี้ไม่ต้องเข้า ลอกไอ้มันช็อกตายต่อเดียวมันตกใจมันกลัว เออเอาตา มึงอีตามอบลือกระตำตาใจนั่นพอหมดไม่ยอมมันบ่เอาวันกับคนไม่กลัวก็ตอดเสียแหละ แม่ ยาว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  เอ๊ะ ฮันมึงทำไรอ้าว กูลอกมึงไง แต่การลอกแล้วกูกลัวไรวะมึงบอกเลยว่าลอกกูไม่ใช่จริงอ้าว มึงอย่าไปควังแต่มึงลอกไปเรื่อยๆนะ แม่ ยาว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  แม่ลอกปันอื่นมั่งแล้วท่าน ลอกเพื่อ พี่เวลาที่ลอกคนน่ะนะเขาอย่าออกเม็ดตั้งตัว ลอกคอเอ็นเด่นหน่วยตา นี่พอออกเม็ดกูไม่ดูอีตัวไรเวิร์มเลยนะโครงเพ เขาต้องลอกคืนคนตอกแซกๆแล้วเดือนอ่ำอุ้ย แล้วเขาตายไม่ไหมแล้วลอกคออยู่อีกเดียว นี่ก็ออกวันนี้ว่าอยู่มันนอนน้ำปลากาดกูกลัวไรอ้า เลยมนุษย์วันนี้แต่กับพี่ก็ไม่กลัวเลยมึงกลัวไรไม่กลัวพี่ กลัวเมื่อนเลยแต่กลัวพี่เทศกิจดู ข้าวมาลีโลยิบจ้องก็ยิบจ้องจ้องโลสี่สิบสี่แมนไม่ลอกพุทธแหละ กูทำมากินก็ไม่อ่านไม่อาปลาหากอบกินกลัวพี่กลัวโบทูแหละลูกกูไม่อดตือ พันนี้ก็ได้กันนั้นมึงไปตานู่นอ่ะ กุยนอน ชูลอกกันไปเลย หน้าตาลอกแรดปลุกกันอ๋อแล้ว ไอ้ไอ้ก่อเออกับปันนี้นี่มันนอนให้ลอกเลยอยู่นี่ ลอกนะ ถ้าว่าโอ้นอนมานอนข้างกูก็ได้นะ ชวนกันลอกร้องคนพี่น้องเดี๋ยวเดียวถ้ากูรับปลุกกัน โอ้ได้เทแล้วแล้วพอมาต้องตายเราได้กันนี้ แม่ เสียงดีเว้ย อย่าตามแม่เอ้ยใจเนื้อมั่งลองมอเตอร์ใจอ่างมอเตอร์ใจอ่างคนมั่งมันว่าร้องเป็นไหมอ่ะ โดเรมีกว่า ร้องเป็นไหมอ่ะไอ้ไรอยู่อ่ะเรือตาย โดเรมีโดเรมีซอลลาร้อยตายไม่ดีว่าแม่เอ้ยเสียงดีอ่ะ ไอ้ไรก็ เพลงก็แม่โดเรมีโดเรมีซอลลาขอเวลาสักสามนาทีลอกแรดคืนนี้ต่อจะคอยมาหลอกใหม่มึงอย่าไปร้องเพลงมันจะแล้ว แต่คนไม่ได้กลัวปลื้อ ไม่ใช่มันน้ำให้เราร้องเพลง แม่เอ้ ยยยยย เอ๊ เอ๊ จักแม่ ตุ้ยน้ำลายใส่ปากกูเลยอะ อย่าลอกไอ้ตึ้งแรงมิ่นปากตายอ้องมึง แม่มตุ้ยน้ำลายใส่ปากกูมึง แม่เอ้ยเปลี่ยนมั่งด่ะ กูจำได้แล้วเว้ย แม่เอ้ยแม่เอ้ยลอกกว่านั้นก็เปลี่ยนมั่งไงเปลี่ยนเนื้อมั่งไง บางทีกูกลัวเปลี่ยนเรือ ลอกแต่คุยแน่ แม่เอ้ย พอเออมั่งแล้ว พอ ลูกอ้าไม่เบียร์แล้วบาน ลูกอ้าไม่เบียร์แล้วบาน ลูกเขียนจดหมาย ไอ้นั่นเพลงแล้วใหญ่ แล้วพี่เปรตไล่ย้อยมนุษย์แหน่ลอกแล้ว อ่อนเด็กกับมันไม่กลัวเราเราไปบอกพอหมดโต๊ะลงโต๊ะแนน เราเป็นพี่ไม่มีน้ำยาได้เลยลอกคนไม่กลัว เฮ้มึงใจเป็นมนุษย์แต่ไม่กลัวพี่แล้วกูที่กลัวไรเบอร์กูตายก็เป็นพี่มันรู้แหละ กูเป็นพี่มันมึงได้แต่มึงกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนกูแล้ว เฮ้ยอย่าตายหนังลอกไก่เอาอย่าอย่าท่านมีเอามันมวนรูปกันมั่งออกข้ออย่ารูปแล้วบอกดิ ตอนนี้ถ้าทำเพื่อกูกลัวมึงอะ ไอ้มึงกลัวกูนี่ทำซื้อกูได้ไปรายงานพอมดว่ามนุษย์กลัวแล้ว อาจ้างแหละ มึงจ้างก็กูกลัวแหละ วันนี้ก็ใจเงินใหญ่ท้องแบ้อยู่ๆกลัวเฉยๆกรานบ้ากู เท่าด้อยเหล่าจ้างร่วนกันมาแล้วตา ก็กลัวตามตั้งดีจ้างจ้างมากลัวมากจ้างน้อยกลัวน้อยธรรมดาใช่ไหม ต้องร่วนกันจ้างอยู่เทเลยก็ กูยังงกบาทนี่ กูยังซี่เขามาตัดสิบบาทจ้างให้มันกลัวเราเลยทำไปบอกพอหมดว่าองค์ราชาห้าคนปราบปราบนี่เราลอกจนคนนิดหมดทั้งเมืองแล้ว ทีนี้ลำบากกันเป็นม้าแต่คนไม่กลัวนะเป็นตัวแต่ปลูกไม่ออกเป็นปีแต่คนไม่กลัวอันเซซ่าเลย ใจ ยุงครบอยู่นั้นออกปากตบไอ้กู เอ้ยแม่มตบยุงไอ้พี่แล้ว เอามาตัดที่บ้านนั้นลอกลอกให้มันกลัวกลัวได้ได้งานไหนเราไปบอกพอหมด อืม เอาแล้วกุยจางมึงนะ ตอนเดียวกูลอกเลยมึงกลัวกูได้ทำรายงานว่ามึงกลัวแล้วนะ อืมเอาสิบบาท เฮ้ย ไอ้ไรอันกลัวอ๋อกูไม่ลอกที่อ่ะเอาเร็วๆแล้วสิบบาทกูต้องทำงานอื่นแล้วไม่ใช่ได้สักโลซ่านที่อันนี้วะ อ๋อ ไม่ก็มารวมกันจ้างทำให้มันกลัวมึงก็ลอกกูก็ลอกเอาความดีความชอบรวมกัน อืมแม่เอ้ย เงาเงา เอ้ย ไอ้เลยกลัวอีกเดียวลอกตั้งไงเวอร์สิบบาท มึงเดียวเต่าได้เดียว กะที่ตั้งลูกชิ้นตั้งตับตั้งไส้อ่อนสี่สิบ สิบบาทเต่าแต่เส้นลุยแล้วแล้วไปนะ จาตุบาทจริงเลยมนุษย์เตรียมโยไปเราไปได้อ่านพอหมด ไอ้ยากูน่าว่านานแล้วต่อมาเมืองนี้แม่เอ้ย เปียก กับพี่เนี่ยมันคุยกันอยู่ได้เป็นคืน โอ้ รู้แต่เดียวได้กางเกงมาแล้วโอเค พี่ล้อมติดก็เดี๋ยวใจมันลองกูกูกลัวที่ตายแต่กูออกก็กูไม่กลัว ขี้ในกางเกงมาแล้ว ต้องลงพี่กันเหรอบอกกูลองรับมันกับเหรอ เหมือนมาเลยมันหยิกเราพอเราวิ่งมันหยิกพอเราหยิกแล้วพอมันก็วิ่งเหมือนกัน ไอ้มึงไงวะเดี๋ยวใจพี่รุมมันรุมมันเข้าแม่เอ้ยกูทุยน้ำลายในปาก มันก็กลัวเหมือน มืออ้อมที่นอนมึงไงว่ากุยจอกเร็วๆรับบานเดินไม่รอดแล้วแบกขึ้น หยัดแม่ลอกคนต่อลาวหยัดแม่นี่ไป ก็ไม่ว่าซ่องเปตานี่มารายงาน ของเหตุการณ์ในธานี เราตัดความว่าพอหมดรู้เรื่องดี เจ็บแสนนี้มันแค่นักหนา นักหนาน้อใจคอของของราชา จะงามนุษย์มา ไม่ว่าข้าพอหมด พอรู้เรื่องราวก้าวนี้กูจีใจ ทั้งเวียงชัยเจ้าราชากูฆ่ายังไงหมด จึงได้เอาอำนาจเวทมนต์ของพ่อหมด ไงปรากฏ แสนวิเศษที่กูมีเลนใน <laughs> องค์ราชาเมื่อคิดจะสู้กับข้าก็คิดผิดซะแล้ว แสดงว่าพระองค์กำลังเรียกร้องความมหายนะเข้าสู่นคร ไอ้พูด มรณะทิวาราตรีมันทำอะไรไม่ได้แต่ข้ามีกะโหลกมรณะ กะโหลกมรณะนี้ไม่มีมนุษย์ไหนที่จะปราบมันได้เว้นแต่มนุษย์ที่มาจากสวรรค์เท่านั้น ข้าจะส่งกะโหลกมรณะไปทำลายเข็นฆ่าประชาชน จนกว่าพระองค์จะนำองค์พระธิดามามอบให้แก่ข้านั่นแหละ ความสงบสุขจะเกิดขึ้น เพราะว่าพลางรายกาตามาเวท แสนวีแสนตีพอหมดกำหนดหมาย เป่าเวทมนต์ลงสู่หัวของปลายแล้วกวางไม่รู้วัง ตอนนี้วังจะกาคน องค์ราชา แห่งนครโครนบ เตรียมรับกับความมหายนะเมื่อพระองค์ไม่อยู่ในสัญญา ด้วยอำนาจฤทธิเดชแห่งเรา <laughs> กะโหลกผู้มีอำนาจเวทมนต์ ที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถจะปราบได้ เข้าสู่พระมหานครโครนบ <laughs> อ๋อหัวเปตาใบกลอยมันลอยคลาง เหล่านี้มากลางอากาศ อ๋อไม่ว่าด้วยอำนาจเวทมนต์จะเกิดพ้นนั้นยิ่งใหญ่ ยามราตรีมาตึงถึงเวียงใจอ๋อจะตั้งไว้ในพระปารา อ๋อนี้วังเปตาถึงวัง อ๋อน้องมาถึงวัง
ยังไม่จบเลย คือผู้ว่า ก็เมษา เราเป็นวันของการ คือวันนั้นวันจันทร์ วันนี้เราจะทำการเมษา คือพวกคณะกรรมการเราบนระเบียบไว้แล้ว ผู้ที่มาประชุมไว้แล้วจะอันนี้ไอ้นั้นนั้น ซึ่งเราจะจัดไม่เดือนมิถุนายน การเป็นวันผู้ว่าวันนี้เราทำไว้ วันนี้ได้รณรงค์ผู้ว่าได้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่รู้เลย ลุกลุกรณรงค์เนี่ย รณรงค์รบนี่กันไว้ตั้งปีแล้ว ซึ่งแต่ว่าผู้ว่าอภิปรายวันนี้ จะอย่าทำเรื่อง เรา เดี๋ยวจะ แต่วันนี้ไม่ได้ ก็เรียกรู้ ผมจ
นับแต่วันนั้น ในนครโครนบ มีความวุ่นวาย เกิดความเดือดร้อนเป็นทวีคูณตั้งแต่กะโหลกมรณะได้เข้ามาถึง ธรรมะจะได้มาปราบอาธรรมวันไหนพี่น้องติดตามมาในนิยายครับ หน้าที่สำนักวัดทุ่งทรายทอง องค์ชายลอยสุริยาได้สำเร็จการศึกษาแต่ตอนนี้จันแรมเธอมีท้องขึ้นมาแล้วสี่เดือน องค์ชายตั้งพระทัยว่าจะนำเรื่องราวทั้งหมดมาสารภาพกับท่านอาจารย์และจะรับจันแรมกลับสู่นคร เหตุการณ์มันจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้องติดตามมาความเข้าใจครับท่าน มันไปสุราษฎร์ไหม ไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้นอนมันนะ ก็ไม่ได้นอนคืนเดียวเลย พอไปถึงว่างพอดี ไปว่างไปพอไปกินไม่เวลา พอไปยืมเงินพอ ที่เล่น ไปเที่ยวไอ้นั่นต้องปันหลาไปเสีย ท่านตะกอน